สวัสดีครับ ต้อนรับสู่พอดแคสต์ HR Talk กับผมประคัลภ์ ปัณฑพลังกูรนะครับ เรื่องราวการบริหารจัดการนะครับ เรื่องของโดยเฉพาะการบริหารคนเนี่ย มันมักจะเป็นประเด็นที่มีปัญหาต่อเนื่องไม่รู้จบนะครับ แก้ตรงนี้ก็ไปเจอตรงโน้นนะฮะ อีกเรื่องหนึ่งที่ค่อนข้างจะเป็นประเด็นสำคัญมากในการบริหารคนก็คือเรื่องของความลำเอียงของผู้จัดการเรานี่แหละ ที่องค์กรของเราผู้จัดการเรามีความลำเอียงไหม หรือแม้กระทั่งตัวเราเองในฐานะที่เป็นผู้จัดการเนี่ยเราลำเอียงกับพนักงานของเราบ้างหรือเปล่า ผมว่าในการทำงานร่วมกันนะครับ ผู้จัดการบางคนอาจจะมีความสัมพันธ์ที่ดีกับลูกน้องบางคนมากกว่าคนอื่นเนี่ย ผมว่าโดยธรรมชาติผมว่ามันคือเรื่องปกติที่เกิดขึ้นโดยทั่วไปใช่ไหมฮะ แต่ถ้าความสัมพันธ์นั้นมันมากจนเกินปกตินะอันนี้เราไม่ได้พูดถึงความสัมพันธ์ที่ไม่ค่อยดีนะครับ คือในลักษณะที่ว่าสนิทสนมชอบมากรักมากกับลูกน้องคนนี้จนกระทั่งเกิดผลลัพธ์ตามมาที่ค่อนข้างจะทำให้ คนอื่นมีผลกระทบนะครับ เช่นรักคนนี้มากเวลาประเมินผลงานเขามีอะไรที่ไม่ดีพฤติกรรมแย่ๆ แต่สุดท้ายผู้จัดการที่มีความรักกับลูกน้องคนนี้ก็จะปล่อยไป หรือบางทีก็ให้คะแนนผลงานแบบเฟ้อไปเลยก็มีบางคนเนี่ยเป็นมือขวาเลยนะครับ แต่ผลงานไม่ค่อยดี แต่ความสัมพันธ์โอเค ก็ได้รับการผลักดันให้เลื่อนตำแหน่งขึ้นไปเรื่อยๆ อันนี้เราเรียกว่าเป็นความลำเอียงที่มากเกินไปนิดนึง แต่ถ้าเรามีความสมดุลนะฮะ เรื่องของความใกล้ชิดกับพนักงาน โดยปกติแล้วแน่นอนฮะ มันมีบางคนเราอาจจะชอบมากกว่าอีกคนนึง แต่ไงก็ดีในการที่เราจะเป็นหัวหน้าหรือเป็นผู้จัดการที่ดี เราควรจะต้องสร้างสัมพันธ์ที่ดีกับลูกน้องทุกคนแบบใกล้เคียงกันนะฮะ ถามว่าทำได้ไหมผมว่าทำได้นะ ผู้จัดการหลายคนก็เป็นแบบนั้นจริงๆ แต่ก็มีอะครับที่บางคนก็ไม่ได้เป็นแบบนั้นนะครับ แล้วก็ส่วนหนึ่งเวลาไปถามผู้จัดการว่าคุณคิดจะลำเอียงไหมอันนี้เวลาผมจัดพวกสัมมนาเรื่องของ soft skill นะฮะ managerial skill เนี่ยผมก็มักจะถามในประเด็นเรื่องของความลำเอียงว่าผู้จัดการทุกคนที่ดำรงตำแหน่งเนี้ยเราเคยคิดจะลำเอียงกับลูกน้องไหม เคยคิดที่ว่าขึ้นไปเป็นผู้จัดการแล้วฉันจะรักคนนั้นมากกว่าคนนี้ ส่วนใหญ่เกือบ 100% ตอบว่าไม่นะฮะเขาไม่เคยมีความคิดที่จะลำเอียงกับลูกน้อง แต่พอถึงเวลาจริงๆเนี่ยผมว่ามันเป็นความรู้สึกลึกๆในใจมากกว่านะครับ ว่าบางคนอาจจะถูกจริตกัน แค่มองตาก็เข้าใจแล้วว่าต้องการอะไรผลลัพธ์แบบไหน แต่บางคนที่พูดเปล่าๆๆก็ยังไม่เข้าใจสักที ถ้าเป็นอย่างเงี้ยเราก็อาจจะรู้สึก happy กับคนนึง แล้วก็ไม่ happy กับอีกคนนึง มันก็เลยเป็นผลตามมาไงครับว่าถ้าเราเอาความรู้สึกตรงนี้ไปผูกกับการทำงานไปผูกกับการประเมินผลงานเรื่องการให้รางวัล เรื่องการเลื่อนตำแหน่งหรือแม้กระทั่งเรื่องของการบริหารคนในทีมเนี่ยมันจะสร้างปัญหาตามมาได้ค่อนข้างเยอะนะครับ จากงานวิจัยที่ Harvard Business School นะฮะเขาก็ทำเอาไว้ค่อนข้างเยอะเกี่ยวกับเรื่องของความลำเอียงเนี่ยงานวิจัยเยอะทีเดียวนะครับชี้ให้เห็นว่าเกือบทุกคนที่เป็นหัวหน้าหรือผู้จัดการจะมีกลุ่มที่เรียกว่า in group ก็คือเป็นคนในคนสนิทกับอีกกลุ่มหนึ่งคือคนนอกนะครับเรียกว่านอกสายตาเลยเรียกว่า out group In group out group เนี่ยในงานวิจัยชิ้นหนึ่งเขาบอกว่ายังไงก็เจอนะหลายชิ้นเลยนะครับที่เขา confirm มาว่าผู้จัดการทุกคนมีแน่นอนคนในคนที่ค่อนข้างจะสนิทด้วยกับอีกกลุ่มหนึ่งที่เป็นพนักงาน out group ก็คือกลุ่มที่ไม่ค่อยได้สุงสิงเท่าไหร่ไม่ค่อยได้พูดคุยในแต่ละวันคุยเฉพาะเรื่องสำคัญเรื่องงานแค่นั้นเองหลังจากนั้นก็ถ้ามีประเด็นเล็กๆน้อยๆเดินผ่านการสวนกันบางทียังไม่ทักกันเลยแต่ถ้าเป็นกลุ่มคนในนี่โอ้โหเราก็ควงแขนกันไปกินข้าวอะไรต่างๆนานาเยอะแยะนะครับ เคสอย่างเงี้ยมันจะมีปัญหาตามมาเยอะแม้ว่าผู้จัดการคนนั้นจะไม่ได้ตั้งใจนะครับแต่ความลึกๆของผู้จัดการเองอ่ะมันก็มีความรู้สึกชอบไม่ชอบในใจนี่แหละซึ่งไอ้ความไม่รู้ตัวตรงนี้ฮะมันอาจจะนำไปสู่การที่ทำให้ขวัญกำลังใจของทีมงานมันหายไปความพึงพอใจของพนักงานบางคนที่ไม่ได้รับ recognize จากนายเนี่ยนะฮะมันก็จะทำให้แรงจูงใจลดลงประสิทธิภาพในการทำงานมันก็ลดลงไปอีกโดยเฉพาะกลุ่มที่เราเรียกว่าคนนอกสายตาเนี่ยแหละครับในมุมพนักงานเองเฉพาะกลุ่มคนนอกนะครับเขารู้สึกได้อย่างชัดเจนนะครับว่านายไม่สนใจเขาไม่ใส่ใจและมักจะเทียบกับกลุ่มคนในของนายเสมอว่าฉันไม่ใช่เด็กนายซึ่งสุดท้ายคนนอกกลุ่มนี้เขาก็จะรวมตัวกันจับกลุ่มกันแล้วก็มาพูดคุยกันว่าเขารู้สึกยังไงโดยที่จะมีความรู้สึกผิดหวังเครียดรวมทั้งบางคนก็ตั้งตัวเป็นปฏิปักษ์กับนายเสียเองเลยก็มีสุดท้ายทีมเวิร์กมันก็ไม่ใช่ทีมเวิร์กใช่ไหมฮะสาเหตุตรงนี้ก็คงต้องมาปรับเปลี่ยนกันที่ตัวพฤติกรรมของคนที่เป็นผู้จัดการนี่แหละคำถามคือแล้วผู้จัดการคุณจะทำยังไงนะฮะก็เลยเอาคำถามลองประเมินตัวเองก็ได้นะครับเราตอบคำถามต่อไปนี้ด้วยจิตใจที่เป็นกลางแล้วก็เปิดกว้างดูว่าเราอ่ะมีคนนอกแล้วมีคนในแบบที่เขาว่ากันหรือเปล่าเช่นข้อ1นะฮะเราในฐานะผู้จัดการเนี่ยพยายามหาโอกาสพูดคุยกับพนักงานคนนั้นหรือไม่คำถามนี้ต้องเช็คทีละคนเลยนะครับสมมติว่าเรามีลูกน้อง5คนเราต้องถามคำถามนี้ทีละคนเลยในกเราพยายามหาโอกาสพูดคุยกับนายกไหมเมื่อเทียบกับนายขอนายคอนายงอ ถ้าเราบอกว่าเฮ้ยนายกนี่เราไม่ค่อยหาโอกาสพูดคุยยิ่งเลี่ยงการพูดคุยได้ก็จะยิ่งดีแต่พอไปถามคำถามเดียวกันกับนายขอนายขอนี่กลับกลายเป็นว่าเราพยายามที่จะเข้าไปพูดคุยกับเขามากกว่าเคสนี้มันก็เริ่มละนะฮะเริ่มเป็นข้อแรกนะฮะว่าถ้าตอบใช่นั่นแสดงว่าท่านมีคนนอกคนในแหละนะฮะข้อ2ครับเรายอมรับในความสามารถของคนนี้หรือเปล่า ของพนักงานแต่ละคนมากน้อยแค่ไหนผมว่ามีดีกรีไม่เท่ากันอะลองเทสดูนะครับข้อ3เราในฐานะผู้จัดการเนี่ยช่วยส่งเสริมการเติบโตของพนักงานคนนี้หรือเปล่านะไล่ทีละคนเลยบางคนอาจจะรู้สึกว่าคนนี้ไม่เห็นจะอยากโตกับเราไม่ต้องไปส่งเสริมมันก็ได้บางคนนี่แทบจะปล่อยให้มันทำงานไปเรื่อยๆก็มีนะครับแต่บางคนโอเคเราพยายามที่จะผลักพยายามที่จะดันพยายามที่จะมอบหมายส่งไปอบรมนี่แหละเราเรียกว่าเริ่มมีแล้วนะฮะ in group out group ขึ้นมาละนี่คือ3ข้อนะครับข้อ4คือเรามีปฏิสัมพันธ์กับพนักงานแต่ละคนเนี่ยเกินกว่าหน้าที่การงานใช่หรือไม่เช่นตอนเย็นก็ไปแฮงเอาท์กันนะครับเสาร์อาทิตย์บางทีก็ไปทำกิจกรรมครอบครัวด้วยกันอะไรต่างๆเนี่ยมันมากเกินเหตุหรือเปล่านะครับ ข้อสุดท้ายคือถ้าพนักงานคนนี้ทำผิดพลาด เราจะทำยังไงกับเขาเราจะเข้าไปช่วยแก้ไหมหรือเราจะลงโทษเลยหรือแบบว่า ปกปิดหรือช่วยที่จะทำให้เขารู้สึกไม่เรียกว่าไม่รู้สึกผิดนะบางคนที่เป็นคนในหน่อยเนี่ยนะฮะก็จะบอกอ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรผิดพลาดครั้งเดียวเดี๋ยวเราครั้งแรกเองเดี๋ยวผ่านไปก็ได้ครั้งหน้าค่อยมาว่ากันครั้งนี้ไม่เป็นไรแต่ถ้าเป็นคนนอกผิดพลาดขึ้นมาเมื่อไหร่เนี่ยโอ้โหเราจัดเต็มถ้ามีความรู้สึกแบบเนี้ยนั่นแสดงว่าเรานี่แหละเริ่มมีความลำเอียงบางอย่างเกิดขึ้นในทีมงานของเราละถามว่าผิดไหมมันไม่ผิดหรอกครับแต่ด้วยวิธีการปฏิบัติมันควรจะต้องไปในทิศทางเดียวกันมากกว่านะฮะเพราะฉะนั้นถ้าเราจาก5ข้อนี้ถ้าเราตอบใช่เกินกว่านะครับ3ข้อก็แสดงว่าเราเริ่มมีแล้วล่ะนะครับคนนอกคนใน in group out group นะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราควรจะแก้ไขคืออะไรก็คงต้องสร้างสัมพันธ์ที่ดีกับทุกคนในทีมหาจุดร่วมพร้อมกันหาจุดดีของแต่ละคนสร้างความสัมพันธ์ให้มัน balance กันได้นะครับแล้วก็ลูกทีมของเราต้องมองว่าเขาเป็นคนมีความสามารถทุกคนแหละให้โอกาสเขาในการแสดงความเห็นในการแก้ไขปัญหาแล้วก็ยอมรับในสิ่งที่เขาเป็นมากขึ้นส่งเสริมการพูดคุยกันการเติบโตของทุกคนนะให้ทุกคนมาแชร์เป้าหมายอาชีพแล้วฐานะที่ท่านเป็นผู้จัดการก็ส่งเสริมให้เขาเติบโตไปได้ผมว่าสุดท้ายอะครับเรื่องของความไม่ชอบมันเป็นธรรมชาติของมนุษย์เราอยู่ละแต่ในการบริหารจัดการคนในทีมงานของเราเราจะต้องไม่เอาความชอบไม่ชอบพวกนี้หรือความรู้สึกส่วนตัวของเราแบบนี้ต้องเอาออกจากงานไปให้ได้มากที่สุดแม้ว่าจะรู้ว่ามันไม่ได้ 100% ไม่เป็นไรแต่ถ้าเราสามารถจะดึงความรู้สึกแบบนี้ออกไปจากการทำงานได้มากขึ้นเท่าไหร่นะครับทีมงานของเราก็จะมีความรู้สึกว่าอยู่กับนายคนนี้แล้วมันแฟร์แฮะมันมีความเท่าเทียมกันเรามองกันที่ผลงานจริงๆเรามองกันที่เรื่องของความรู้ความสามารถไม่ใช่ใช้ความรักความสนิทสนมส่วนตัวมันเป็นตัวตัดสินอันนี้ก็จะลดเรื่องของความลำเอียงในทีมลงได้นะครับฝากประเด็นวันนี้ไว้ประมาณนี้นะครับพบกันใหม่ในตอนหน้านะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ